อ่ะสวัสดีครับชายหล้า
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าตำรวจนี่เราสัมภาษณ์ตำรวจอยู่นะต้องต้องตะเบไหมไม่ต้องใช่ไหม
ยังครับไม่ต้องครับ
กลับมาตอบกลับมาซ้อมแล้ว
ครับ
อ่าเป็นตำรวจที่ไหนอะ
กาฬสินธุ์ครับผม
อ่ายศยศอะไร
ปจวสิบตำรวจตรีครับ
อ๋อสิบตำรวจตรีปฏิพันธ์
ครับผม แท้สูงเนินครับผม
แท้สูงเนิน นี่เป็นไงล่ะเออ
สอนออะไรนะ
เอานออะไร
พจวกาฬสินธุ์เลยครับผม
สจ
ในตัวเมืองเลยครับ
อ๋อแต่มัน มีเวลามาซ้อมมวยต่อยมวยได้เหมือนเดิม
อ่าผมขอตัวอย่างเงี้ยครับเป็นในนามนักกีฬาครับ
อ๋อนานไหมได้นานไหม
ก็แข่งเสร็จก็ต้องไปทำงานต่อครับ
อ๋ออ่ะกลับมาซ้อมนานยังครับ
ก็เกือบเกือบเดือนได้ครับ
เกือบเดือนแล้วมีรายการแล้ว
ครับ
วันที่
วันที่หนึ่งครับ
หนึ่งก็คือวันเสาร์ที่หนึ่งพฤษภา
ครับผม
ที่ลุมพินีเจอกับ
ครับ เจอกับเพชรสมานครับ
เพชรสมานสอสมานการเมนเวทเท่าไหร่
อ่าร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับ
เราเคยเจอกับเพชรสมานแล้วมั้ยใช่ปะเป็นไง
ใช่ครับ ก็ชนะชนะมา
ชนะมาครั้งหนึ่ง
ครับ
กี่ปีมาแล้วเนี่ย
ก็เดือนที่แล้วนะครับปีหนึ่งพอดีครับ
อ๋อก็จะปีหนึ่งพอดี
หก ใช่ครับ
ไฟนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับ
อ๋อก็ขึ้นมาอีกปอนด์หนึ่งเป็นไงเวทนี้น้ำหนักนี้
ก็ มันก็ เหนื่อยเหนื่อยผมอยู่เพราะว่าผมก็
มันบีบใช่ไหมบีบเราใช่ไหม
หยุดหยุดไปนานครับพักไปนาน
หยุด อ๋อต่อยไฟสุดท้ายกี่เดือนมาแล้วเนี่ย จำได้ไหม
เก้าเดือนนะแปดเก้าเดือนได้
เกือบปีแล้วเหมือนกันเนาะเป็นไงเจอใครไฟนั้นน่ะ
ใช่ครับ เจอรณชัยครับที่ช่องเจ็ดครับ
แพ้ลงในที่ช่องเจ็ดโอ้แปดเก้าเดือน
ใช่ครับ ครับ
เป็นไงร่างกายมันคิดว่ามันจะ กลับมายัง
ก็มันก็ ธรรมชาตินักมวยครับมันก็ต้องมีอืดมีอะไรบ้างครับผม
เออเป็นธรรมดาเพราะหยุดไปเกือบปีนะ
ครับ
อ๋อแล้วเวทนี้มันก็ถือว่าทำเยอะเหมือนกันนะยี่สิบสี่นะ
ก็นิดหน่อยครับประมาณสี่โลกว่านิดนึง
อ๋อแล้วเวทของเราที่ที่เราชอบชอบเลยเอาเวทไหน
มัน มันมันยังบอกไม่ได้เพราะว่า
ยังบอกไม่ได้
<laughs> มันมันนานนะครับ
มันต้องเออต้องทำร่างกายก่อน
ใช่ครับ
อ๋อเจอเพชรสมานทรงเดียวกันเลยเป็นไงทรงนี้
ครับ ก็ เขาจะมีลูกจุกจิก เยอะ
ไฟที่แล้วเราชนะเขายังไงนะ
ก็ลูกลูกลูกหนักๆครับ
เตะซ้าย
ครับ
อ๋อเออชกยากไหมเพชรสมาน
ก็ยากนะครับ
จุกจิกนะเขาเร็วไหม
ใช่ครับ เร็วครับ
แต่ว่าเราน่าจะหนักกว่าเขานะ
ครับผม
ลูกหนักแลกแข้งกันอะไรอย่างเงี้ยอ๋ออ๋ออ๋อแล้วฟอร์มเราเป็นไงบ้างช่วงหลังๆสามฟอร์มหลังจำได้ไหม
ครับ สามฟอร์มหลังก็มีชนะ เพชรสมานเนี่ยครับแล้วก็ชนะรณชัยแล้วก็มาแพ้รณชัยครับ
อ่า อ๋อก็ฟอร์มดีนี่เพิ่งมาแพ้ล่าสุดเองใช่ไหมฮะอ๋อ
เกือบปีครับ
เออเออเออแต่ว่ามันมีปัญหาตรงที่หยุดนานนี่แหละใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเพราะว่าคู่ชกก็เคลื่อนไหวไปสี่ห้าไฟต์
เออแต่เราก็ก็ต้องลองลองดูก่อนว่าร่างกายเป็นไง
ใช่ครับ
ก็ต้องซ้อมให้หนักก่อน
ครับผม
แล้วลูกพี่เราว่าไงบ้าง
ก็ก็ให้ซ้อมหนักให้ซ้อมหนักไว้ก่อน
อ๋อเรื่องอาจงอาจิตก็มีอยู่แล้วเนาะ
ให้ทำร่างกายให้ดี
เป็นไงการไปเป็นตำรวจแล้วมาต่อยมวยเนี่ยมันมันจะมีมันจะเป็นปัญหาไหมอ่ะมัน
ก็ไม่เป็นนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ขอตัวมาซ้อมก็ก็ซ้อมตลอดแล้วอยู่อยู่กับค่าย
อ๋อพอ พอต่อยเสร็จก็กลับไปเหมือนเดิม
ใช่ครับ
แล้วก็ขอมาใหม่เหมือนเดิมได้
ครับ
อ๋อเหมือนเหมือนฟ้าเป็นหนึ่งอะเนาะ
ครับเพราะว่าผมเข้าในนามนักกีฬาครับ
อ๋อ
โควต้านักกีฬาก็
เออก็
แบบเขาเขาก็ ช่วยเหลือนักกีฬาได้เพราะว่าจะได้ทำผลงานให้สำนักงานตำรวจด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ไม่มีปัญหาเรื่องการฟิตซ้อมอะไร
ครับผม
นะก็เต็มที่
ครับ
ไฟมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับไฟนี้
ก็มั่นใจเต็มร้อยครับ
เต็มร้อยแน่นอน
ทำให้เต็มที่ไปก่อนครับผม
อ่ะฝากแฟนคลับชายหล้าหน่อยครับ
ครับก็ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมผมกลับมาไฟต์นี้ก็ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดครับ
โอเคขอบคุณมากครับชายหล้าพอหลักบุญครับ